สวัสดีครับ นี่คือคอนเทนต์ใหม่ของช่องเรานะครับ จะเป็นการหยิบเอาเนื้อหาสำคัญในละครนะครับ เอามาสรุปให้ฟังกันว่า ในแต่ละตอนนั้นจะมีเรื่องราวสำคัญอะไรบ้าง ซึ่งเรื่องแรกที่เราจะมาทำการสรุปนั้นก็คือเรื่องขวางทางปืน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในละครขวางทางปืนตอนแรกนั้น มีเหตุการณ์สำคัญอะไรเกิดขึ้นบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันในคลิปนี้ได้เลยครับเปิดเรื่องมานั้นเอกราชได้นำทีมชุดเฉพาะกิจของเขานะครับบุกไปจับพวกผู้ร้ายในอาคารร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งพวกมันก็น่าจะเป็นแก๊งค้ายานะครับ แต่ภารกิจของเขานั้นก็ต้องพลาดนะครับ เพราะถูกลูกน้องในทีมที่เป็นหนอนหักหลัง ซึ่งคนนั้นก็คือกุมพี แต่แล้วตัวของกุมพีนั้นก็ต้องพลาดท่าถูกกระสุนของเอกราชจนได้นะครับ ทำให้มันต้องเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับซึ่งทีมของเอกราชก็ได้ตามมาจับมันที่นี่ด้วย ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่นันนลินพาแม่ของเธอมารักษาตัวที่นี่ด้วยนะครับ ด้วยความชุลมุนนั้นไอ้กุมพีมันจึงหนีรอดการจับกุมไปได้ และการบุกจับตัวกุมพีที่โรงพยาบาลครั้งนั้น ยังเป็นสาเหตุที่ทำให้นันนลินต้องเสียแม่ไปด้วยนะครับ หลังจากที่เอกราชพลาดท่าการได้ตัวกุมพีนั้นทางหน่วยเหนือได้มีคำสั่งให้เขาลงพื้นที่ไปที่บ้านทางปืน เพื่อฝาดล้างอิทธิพลเถื่อนที่นั่น ซึ่งการกลับมาที่อำเภอทางปืนครั้งนี้ เอกราชยังได้พบกับเพื่อนเก่าอย่างกล้า ที่ได้ถูกส่งตัวมาทำภารกิจพิเศษเช่นเดียวกัน ซึ่งทั้งสองคนก็ได้ตกลงกันว่าพวกเขานั้นจะช่วยทำภารกิจฝาดล้างพวกอิทธิพลเถื่อนให้สำเร็จให้ได้ ซึ่งพวกผู้มีอิทธิพลเถื่อนที่บ้านทางปืนนั้นก็คือนายกำแหงกับลูกชายอัคนีซึ่งพวกมันก็ทำธุรกิจค้ายาเสพติดนะครับ และพวกมันก็ยังมีแผนการขยายกิจการพวกมันให้ยิ่งใหญ่ขึ้นอีกด้วย ซึ่งที่อำเภอทางปืนนั้นก็ยังมีนายอำเภอเผด็จกับสารวัตรไก่นะครับที่ย้ายมาใหม่ ที่คอยช่วยกันต่อต้านอิทธิพลเถื่อนของพวกมัน แต่อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าไก่นั้นเขาจะเป็นคนดีจริงไหมนะ เพราะส่วนมากพี่แอมแกนั้นช่วงนี้จะรับบทเป็นตัวร้ายซะเยอะและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวสำคัญในละครขวางทางปืน อี พี ที่หนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็พยายามสรุปให้สั้นที่สุดแล้วนะ และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ เอกราชกับก้านั้นจะสามารถทำภารกิจกวาดล้างพวกอิทธิพลเถื่อนได้สำเร็จหรือไม่ เดี๋ยวเราต้องไปติดตามกันต่อในละครขวางทางปืนแล้วนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ และถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ